สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมพระเครื่องในช่องจ่าโทเฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับแล้วก็รีวิวนะครับผม พระเตารีดหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปีพ.ศ. 2539 รุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่เนื้อเงินนะครับได้มาใหม่นะครับผม องค์นี้เป็นพระที่ ผิวนะครับสวยนะครับสวยมากๆนะครับสำหรับองค์นี้ผิวสวยจริงนะครับ ผมเห็นนี่มือไม้สั่นเลยนะครับ ก็ได้มาแล้วนะครับผมดูผิวนะครับ ปี๊ดปาดมากนะครับองค์นี้ผิวดีมาก มีกล่องเดิมพร้อมนะครับ สมเด็จหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ รุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพจังหวัดปัตตานี 28 ธันวาปี 39 นะครับ พระรุ่นนี้นะครับออกที่วัดช้างให้โดยตรงในปีพ.ศ. 2539 นะครับ มีในรายการประกวดพระเครื่องพระบูชาไทยนะครับผมที่สมาคม รับรองนะครับ รุ่นนี้เป็นยอดนิยมนะครับมีในรายการประกวด มีในสารบบของทางวัดชัวร์ 100% นะครับผม แล้วก็เป็นศักดิ์ศรีเตารีดหล่อรุ่น2นะครับของทางวัดช้างให้เตารีดหล่อรุ่นแรกของวัดช้างให้เนี่ยจะเป็น ปีพ.ศ. 2505 นะครับ รุ่นนี้นะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมด นะครับ4พิมพ์5เนื้อนะครับผม4พิมพ์ได้แก่นะครับพิมพ์ใหญ่แบบนี้นะครับพิมพ์กลางแล้วก็พิมพ์เล็กแล้วก็กิ่งเฉลิมพลนะครับผม5เนื้อนะครับประกอบด้วย เนื้อทองคำเนื้อนาคแล้วก็มาเนื้อเงินนะครับแล้วก็ เป็นเนื้อ ทองทิพย์นะครับแล้วก็เนื้อนวะ นี่นะครับนวะทองทิพย์ เงินนี่เงินแบบนี้นะครับ นาคนะครับแล้วก็ทองคำ นี่เป็นนาคนะครับนาคกับทองคำนี่ จะมีการรันนัมเบอร์นะครับผมที่ด้านหลัง เนื้อนาคนี่อยากชมนัดดูได้นะครับเปิดไว้ 300,000 นะครับผม มาต่อกันนะครับ โชะ ก็องค์นี้เป็นเนื้อเงินนะครับพิมพ์ใหญ่ เนื้อเงินพิมพ์ใหญ่จะสร้างทั้งหมดนะครับ 3,500 องค์เท่านั้นนะครับผมแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเป็นที่นิยมมากนะครับ สำหรับพิมพ์ใหญ่เนื้อเงิน เป็นพระยอดนิยม เก็บไว้นะครับอนาคตดีนะครับผมแต่ว่า เราจะมาแขวนพระเล่นพระด้วยแบบว่าอนาคตอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยไม่สำหรับผมยังไม่ใช่นะครับ ผมก็จะดูพิธีด้วยนะครับควบคู่กันไปเพราะว่า ผมเล่นเนี่ยผมเก็บเองแฝนเองด้วยนะครับไม่ได้แบบว่า เล่นเทรดขายอย่างเดียวนะครับผม ก็รุ่นนี้เนี่ยที่ผมชอบนะครับเพราะว่าหนึ่งนะครับการสร้างชัดเจน นะครับผมการสร้างชัดเจนเจตนาในการสร้างพระรุ่นนี้บริสุทธิ์มากนะครับนำเงินไปสร้างโรงพยาบาลซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ช่วยเหลือผู้คนที่ยากไร้นะครับ พิธีนะครับ พิธีของรุ่นนี้นะครับปลุกเสกที่วัดช้างให้3วัน3คืนนะครับ โดยมีท่านอาจารย์นองวัดทรายขาวเป็นเจ้าพิธีในการปลุกเสกนะครับเกจิคณาจารย์แดนใต้ร่วมปลุกเสกมากมายคับคั่งเลยนะครับผมอาทิเช่น หลวงพ่อแดงวัดศรีมหาโพธิ์นะครับหลวงปู่เขียววัดห้วยเงาะหลวงพ่อพรหมวัดพลานุภาพหลวงพ่อทองวัดสำเภาเชยที่เอ่ยมานะครับอันนี้เป็นแค่ส่วนน้อยเลยนะครับผม เกจิดังๆภาคใต้เต็มเลยนะครับที่มาร่วมปลุกเสกพระรุ่นนี้ ถือว่าเป็นพระที่พิธีดีเจตนาการสร้างดีนะครับแล้วก็องค์นี้เนี่ยเป็นเนื้อพิเศษด้วยนะครับก็คือเนื้อเงินนะครับผมสร้าง 3,500 องค์เท่านั้น เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะให้ดูนะครับกล่องนี่วิ้งเลยนะครับองค์นี้กล่องวิ้งมาก แล้วก็เดี๋ยวมาดูองค์พระกันนะครับ องค์นี้เป็นพระผิวสวยนะครับหล่อสวยผิวสวย ดูนะครับ จี๊ดมากเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู นี่ ดูนะครับดูผิวองค์นี้ ไล่จากล่างก่อนแล้วกันนะครับบัว เด้งทุกเม็ด หัวเข่าเต็มหัวเข่าเต็ม นิ้วเท้าติดชัดมือติดชัดแขน พิมพ์ใหญ่จะมีหลุมตรงนี้ทุกองค์นะครับ แล้วก็มีเนื้อเกินนะครับที่หน้าผาก จมูกโด่งเฟ้วเลยนะครับเจ้าของเก่านี่ ห่อพลาสติกอยู่เลยนะครับผมองค์นี้เนี่ยแบบไม่น่าเชื่อมากนะครับผิวก็เลยจี๊ดได้ขนาดนี้นะครับ ห่อพลาสติกเก่าๆอยู่ในกล่องเลยนะครับ ผิวเลยแบบ เราจะเห็นเนี่ยที่เป็นเหลือบๆทองๆเหลืองๆนิดๆเนี่ยอันนี้คือ ชี้ให้เห็นนะครับว่าเป็นผิวเดิมได้นะครับผม ผิวเขาสุดจริงนะครับองค์นี้ แต่องค์นี้นะครับมีความพิเศษตรงเป็นบล็อกนะครับผม บล็อกที่ว่าเนี่ยคือบล็อกหลังเรียบเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ บล็อกนี้จะค่อนข้างเจอน้อยหายากเลยนะครับผม ดูที่หน้านะครับองค์นี้หน้าสวยนะครับหน้าสวยจริงนะครับ ปากเป็นกระจับจมูกโด่งปี๊ดเลยนะครับหน้าใหญ่เด้งๆ สังคติเนื้อเงินหล่อได้แน่นมากนะครับจีวร หล่อเต็มแน่นเปี้ยนะครับ เปี้ยเปี้ยเลยนะครับเส้นคอ คางใบหู องค์นี้สวยจริงนะครับผม พระเนี่ยเป็นพระหล่อนะครับ เมื่อเขาตัดช่อเสร็จนะครับ เราจะต้องเห็นรอยแต่งเจียนะครับ องค์นี้แต่งเจียแนวตั้งนะครับเขาจะมีแนวนอนแนวเฉียงด้วยนะครับก็ มันอยู่ที่ว่าจังหวะแล้วแต่นะครับว่าช่างเนี่ยเขาจับ พระขึ้นมาแบบไหนนะครับผมในการแต่งพระ 3,500 องค์นะครับแต่นะครับองค์นี้เป็นบล็อกหลังเรียบซึ่ง บล็อกหลังเรียบนะครับจะหายากนะครับผม สร้างน้อยฝ่าบล็อกอื่นเยอะเลยนะครับ นี่หลังเขาจะเรียบ เอกลักษณ์ของบล็อกหลังเรียบเนี่ย เอกลักษณ์ของบล็อกหลังเรียบนะครับ นี่ พิมพ์ตรงนี้เนี่ยเขาจะเชิดเชิดหน่อยนะครับผมเป็นแบบหัวเรือเลยนะครับ พิมพ์เขาจะเชิดเชิด ผิวเป็นไงครับปี๊ดปาดมากนะครับองค์นี้อยู่ในเลี่ยมทองเนี่ยรับรองว่าสุดจริงนะครับ ทีแรกผมองค์นี้ว่าจะซื้อมาเก็บๆนะครับ ก็เอาลงไปเสริมบ้างนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆจะได้เห็นโคโค ลงไป สลับกันบ้างนะครับความจริงผมจะซื้อเก็บเงียบนะครับ นี้มาบอก ให้ฟังตามตรงเลยนะครับผม รุ่นนี้ผมเก่งนะครับว่าขึ้นอนาคตขึ้นแสนได้นะครับสำหรับตัวผม ก็เราจะได้ควบคู่กันไปนะครับทั้งพุทธคุณแล้วก็ ดีฝ่าเอาเงินฝากธนาคารนะครับผมสำหรับพระรุ่นนี้ในอนาคต มาดูงานนะครับโค้ดเถาะมหาพรหมที่ตอก นี่โค้ดเถาะมหาพรหม ตอกเรียบร้อยนะครับ หลวงพ่อทวดนะครับ วัดช้างให้คำว่าวัดนี่ไม่ติดนะครับพอดีองค์นี้เนี่ยตอกหนักเอียงไปทางคำว่าให้นะครับผม แล้วก็28 ธันวาปี39นะครับ แล้วประจวบเหมาะด้วยนะครับผมพอดีหยิบองค์นี้มาไว้นี่ องค์ทองทิพย์ที่ผมเอามาไว้ในถาดนะครับ นี่ ที่ว่าผมจะเตรียมไปเลี่ยมนะครับทองทิพย์เนี่ย ดันเป็นบล็อกหลังเรียบเหมือนกันด้วยนะครับผม เห็นไหมครับ นี่ ทองทิพย์นวะ เงินเขาจะมีบล็อกหลังเรียบนะครับ เพราะว่าพระสร้างหลักพันองค์นะครับ จะมีบล็อกหลังเรียบ แต่ว่าทองคำกับนาคนี่เป็นบล็อกบังคับนะครับเป็นบล็อกทองคำบล็อกล่ำหน้าใหญ่นะครับผมผิดบล็อกมาร่วงนะครับ มีคนโดนเนื้อหน้าเก๊บ่อยมากนะครับ สำหรับพิมพ์ใหญ่ นี่นะครับบล็อกหลังเรียบ หายากนะครับอันนี้ผมจะนำไปเลี่ยมมาให้ชมนะครับผมเดี๋ยวรอสักพักนะครับ นี่จะเป็น เงินหลังเรียบนะครับผมมีนวะหลังเรียบด้วยนะครับแต่ว่าพอดีอยู่ อีก เดี๋ยวผมจะ ถ้ารื้อให้ดูได้ผมจะรื้อนะครับขออนุญาตวางพระสักแป๊บนะครับผม น่าจะอยู่แถวนี้นะครับ นี่เปิดตู้นี้มากล่องนี้จะอยู่ใกล้มือนะครับ ได้ดูนะครับผม <coughs> พอดีผมแยกไว้ผมจำได้นะครับ นวะบล็อกหลังเรียบ นี่ครับนวะบล็อกหลังเรียบบางคนดูไม่เป็นดูเก๊เลยนะครับ เขาจะมาบอกว่าอะไรรู้ไหมครับ คือถ้าเขาเห็นหลังเรียบแบบเนี้ยเขาจะบอกว่า หลังไม่มีรอยตะไบเก๊ นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับผมกำลังจะบอกว่า คือพระรุ่นนี้เขาไม่ตะไบหลังนะครับ อาจจะมีแต่งบ้างนิดหน่อยเป็นไปได้นะครับแต่ว่า เขาเรียกว่า ข้างหลังเนี่ยเขาเป็นมาจากพิมพ์พระนะครับ เนี่ยที่เห็นเส้นสายทั้งหมดข้างหลังเนี่ย เป็นพิมพ์พระล้วนๆนะครับไม่มีการแต่งตะไบนะครับผม เป็นพิมพ์พระล้วนๆนะครับที่เห็นเป็นเส้นสายเนี่ยเพราะฉะนั้นจะมาสวดหรือเขาจะมาบอกว่า หลังไม่แต่งตะไบเก๊อันนั้นเขาดูพระไม่เป็นเลยนะครับผมจะบอกให้ เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยข้างหลังเนี่ย เนื้อนวะเนี่ยหรือว่าเนื้อเงินอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็จะเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับผมที่ว่าไม่แต่งตะไบนะครับผม คือเป็นมาจากพิมพ์พระนั่นเองนะครับสิ่งที่ผมกำลังจะบอก ทั้งมีเส้นและก็เรียบเนี่ยก็คือเป็นมาจากพิมพ์พระ ล้วนๆนะครับผม นอกจากจะเป็นแบบว่าเนื้อเงินบางองค์นะครับที่ว่ามีการตะไบแต่งนะครับผม ถ้าตะไบแต่งอย่างเงี้ยเราก็ยังเห็นเส้นพระเก่าอยู่นะครับเส้นบังคับพิมพ์ของเขาแต่ว่าอันเนี้ยบางทีเนี่ยเขา เรียกว่า ช่างเนี่ย เอาไปทำนะครับแต่งเนี่ยให้ดูลึกเหมือนเขาเรียกว่า อะไรนะครับทำให้เหมือน ปี05มากที่สุดนะครับผมก็เลยเจียแต่งไปนิดหน่อยอะไรแบบนี้นะครับ พระรุ่นนี้เนื้อเงินเนี่ยผมอยากจะเก็บให้ได้สัก50องค์100องค์นะครับ เนี่ยถ้าไปเลี่ยมมานะปี๊ดแน่นอนนะครับองค์นี้ผิวสวยมากนะครับ สวยเบียดเบียด สวยไม่เบียดนะครับสวยผิวสวยฝ่าองค์ที่ผมเลี่ยมทองอีกนะครับสำหรับองค์นี้ ผิวจะจี๊ดจ๊าดมากนะครับ ทองทิพย์นี่เดี๋ยวผมจะเอาไปเลี่ยมก่อนนะครับผม บล็อกหลังเรียบ3องค์ เดี๋ยวก็ค่อยๆดูค่อยติดตามชมกันแล้วกันนะครับผมก็เลี่ยมเสร็จผมก็จะเปิดราคาลงไปนะครับ ผิวสวยหล่อเต็มนะครับ บล็อกหายาก ตรงคำว่าวัดหน่อยหนึ่งแค่นั้นนะครับผมที่หายไปแต่ว่าผมบอกเลยนะครับว่าพระต่อโค้ดไม่เต็มเนี่ยเป็นพระที่ดูง่ายที่สุดนะครับผม พระเก๊เนี่ย พระเก๊สมัยก่อน 20-30 ปีแล้วเนี่ยเขาบอกว่าพระเก๊สมัยก่อนเนี่ยเขาจะดูว่าเอ้ยพระไม่เรียบร้อยนะครับเป็นพระเก๊แต่สมัยนี้นะครับยุคพวกผมนะครับผม ท้าท่ามเรียกว่าที่ทำเก๊ออกมาเนี่ย คือเป็นพระที่เรียบร้อยโค้ดสวยนะครับ เพราะว่าเขาเรียนรู้มานะครับผมว่า ต้องทำให้คนสวดได้น้อยที่สุดนั่นเองนะครับผม ต่อโค้ดเนี่ยเรียบร้อยนะครับไม่เอียงเลยตอกเต็มเปี้ยแต่โค้ดเก๊นะครับ ก็รุ่นนี้ก็จะได้ทั้งพุทธคุณแล้วก็อนาคตดีด้วยนะครับผม สำหรับองค์นี้มีกล่องเดิมนะครับเดี๋ยวเสร็จเนี่ยผมก็จะซีลใส่ พลาสติกเหมือนเดิมนะครับเพื่อป้องกันผิว ก็สำหรับองค์นี้นะครับจี๊ดจี๊ดจัดจ้าดองค์นี้นะครับผมถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะครับท่านใดสนใจนะครับผมองค์นี้ ผมเปิดราคาไว้ที่ 37,000 บาทนะครับ สนใจโทร 098-8541366 เชษนะครับประกันแท้ให้ตลอดชีพพร้อมส่งด่วนนะครับแล้วก็ผมอยู่ศาลายาพุทธมณฑลนครปฐมนะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดอยู่ใกล้อยากจะนัดรับพระได้ก็ไม่มีปัญหานะครับผม ส่วนผู้ที่อยู่ไกลนะครับ หรืออยู่ต่างประเทศนะครับผมก็ส่งประจำนะครับผมไม่ว่าจะเป็นไต้หวันเกาหลีออสเตรเลียอเมริกา สิงคโปร์นะครับมาเลส่งมาหมดแล้วนะครับผมแต่ยัง ก็หลวงปู่ทวดนี่ยังไม่เคยส่งไปลาวที่นะครับ ก็กำลังจะบอกว่ารับรองนะครับว่าไม่มีสูญหายไม่มีแตกหักอย่างแน่นอนนะครับผมจะห่ออย่างดีกันกระแทกกันน้ำนะครับไม่ต้องห่วงนะครับผม เรียกว่าเนียบนะครับผมเป็นคนห่อพระเนียบมาก ไม่ต้องห่วงนะครับยิ่งพระแพงผมยิ่งระวังขึ้นไปอีกนะครับ ก็ 37,000 นะครับโทร 098-8541366 เช่นนะครับแล้วก็มีพระเครื่องในช่องเนี่ยอีกมากมายเลยนะครับผมเชิญเพื่อนๆพี่ๆเข้าไปรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผม อย่าลืมกดกริ่งนะครับแล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ